ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ใหญ่ขออนุญาตแจ้งข้อมูลข่าวสารจากทางค่าย Xiaomi กันหน่อย วันนี้ Xiaomi ประเทศไทยนะครับมีการปรับลดราคาลงมา หนึ่ง รุ่นนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Redmi Note เก้า นะฮะ ตัวที่มีการปรับลดราคาลงมาจะเป็นตัว RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวเนี้ยราคาตอนเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ วันนี้มีการปรับลดราคาลงมานะครับ ตัว RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเหลือเพียงแค่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง นี่คือราคาศูนย์นะครับ ราคาหน้าเว็บของทาง Xiaomi เนาะ แต่ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะได้ราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ พี่เอกคัดเลือกร้านค้า เป็นร้านค้าทั่วไปนะที่ไว้ใจได้ แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ราคานี้ต้องบอกว่าถูกกว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแน่นอนเพื่อนๆนะ ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Redmi Note เก้า นะครับ สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย หรือถ้าใครจะสั่งซื้อกับพี่ใหญ่โดยตรงก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ราคาอยู่ประมาณ สี่พัน ปลายๆประมาณนี้แหละ วันนี้มีโปร เก้า เดือน เก้า นะคะ ถ้าใครสั่งซื้อสินค้าจากลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะเอาไว้เนี่ย รับประกันได้เลยว่าคุณจะได้สินค้าที่ราคาถูกมากๆเพื่อนๆ Redmi Note เก้า เนี่ย ตัว RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นอกจากว่าสเปคที่ดีมากๆแล้วนะครับ แรม ROM ให้มาเยอะแล้วเนี่ย จุดเด่นของตัว Redmi Note เก้า ก็คือในเรื่องของหน้าจอเพื่อนๆ หน้าจอขนาดใหญ่มากเลยนะ อยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอแน่นอนหรอกว่าราคา สี่พัน กว่าบาท แต่ว่าคุณได้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ คุณสามารถดูหนังฟังเพลงผ่านพวก YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อีกจุดเด่นจุดหนึ่งนะฮะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของ ซี พี ยู นั่นเองนะฮะ Note เก้า เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดสิบห้า เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเน้นในเรื่องของความเร็วแรงในการเล่นเกมตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของกล้องก็มีมาให้ครบเลนนะกล้องหลังมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอาเป็นว่าถ้าใครจะดูสเปคเต็มๆนะฮะ ดูการรีวิวเดี๋ยวพี่ใหญ่แปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกัน คลิปนี้นะฮะจะเป็นการมาแนะนำราคาดีๆ ราคาโปรโมชั่นที่ทาง Xiaomi ประเทศไทยเขามีการปรับลดราคาลงมาต้องบอกว่าการปรับลดราคาลงมาครั้งนี้เป็นการปรับถาวรเพื่อนๆลดลงมาจากราคาเปิดตัวนี่ประมาณเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะ อ่า อย่างที่บอกไปว่าถ้าใครอยากจะได้ถูกกว่านี้ก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ถ้าหากว่าใครนะครับไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการปรับลดราคาสินค้าราคามือถือต่างๆเนี่ยกดติดตามช่องของพี่ใหญ่ไว้ได้เลยนะครับ รับประกันได้เลยว่าคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ